โค้ชอ๊อตวางแผนวอลเลย์บอลหญิงไทย อุ่นเครื่อง1ทีมก่อนลุยศึก All-Star โค้ชอ๊อตเล็งใช้ All-Star ซูเปอร์แมตช์ไทย เกาหลี เตรียมวอลเลย์บอลหญิงไทย ก่อนลุยวีเนล 2025 วันที่ 11 เมษายน 2568 ความเคลื่อนไหววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก่อนลงแข่งขัน All-Star ซูเปอร์แมตช์ไทย เกาหลี วันที่ 19-20 เมษายน พุทธศักราช 2568 ณ เมืองฮวาซองประเทศเกาหลีใต้เวลานี้อยู่ในช่วงเก็บตัวฝึกซ้อมโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเปิดเผยว่าแมตช์ All-Star ไทย เกาหลีมีการพูดคุย 3-4 เดือนสุดท้ายเป้าหมายที่จะไปแข่งทีมเราก็ดีเกาหลีก็ดีเราต้องการพัฒนาเด็กเยาวชนทั้งสองฝั่งเด็กพวกนี้อยู่อะคาเดมีลีกของทั้งสองประเทศเป็นสิ่งที่เราต้องการคิดว่าแมตช์สำหรับยังสตาร์ดูนักกีฬาหลักที่จะไปแข่งชิงแชมป์โลกรุ่น U-19 U-21 คิดว่าเราจะเต็มที่กับแมตช์นี้ส่วน All-Star ดูเรื่องเตรียมตัวไปแข่งวีเนอร์ใครมีความพร้อมสมบูรณ์ขนาดไหนที่จะไปแข่งวีเนอร์เพราะเรามีเวลาไม่ถึง 30 วันที่จะไปแข่งวีเนอร์สัปดาห์แรกเราจะใช้แมตช์นี้เป็นแมตช์ทดสอบก่อนไปเกาหลีมีแมตช์หนึ่งทดสอบความพร้อมสุดท้ายเราจะแข่งขันกับจอร์แดนวันจันทร์ที่ 14 เมษายนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงแข่งขันวีเนอร์ 2025 สัปดาห์ที่ 1 ระหว่างวันที่ 4-8 มิถุนายน 68 กลุ่ม 3 ปักกิ่ง จีนวันที่ 4 มิถุนายนเวลา 15 นาฬิกาไทยเจอโปแลนด์วันที่ 5 มิถุนายนเวลา 15 นาฬิกาไทยเจอเบลเยียมวันที่ 6 มิถุนายนเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีไทยเจอตุรกีวันที่ 8 มิถุนายนเวลา 15 นาฬิกาไทยเจอฝรั่งเศส